ก็ รู้สึกดีใจครับผมก็
อาชีพเท่าไหร่อาชีพเท่าไหร่
รวมๆแล้วก็เกือบแสนเหมือนกันครับผม
เท่าไหร่นะ
เกือบแสนเหมือนกัน
เกือบแสนครับอันนี้
อันนี้เอกคุณเอกปัตตานีให้ครับ
30,000นี่ใครให้มาครับ
เสียเอกครับ
เอกกรณี30,000นะครับอันนี้เงินสดออกมาแล้วแต่ว่าจริงๆบอกรวมแล้วร่วมแสนเลยอ่ะ
น้องชายยกสามโดนอะไรครับผมเกิดอะไรขึ้นครับผม
สามช็อตนิดหน่อยครับขา
อย่าสายไฟเลยครับผม
ครับผม
อ๋อช็อตอะไรอะไรเป็นรองนะ
เป็นรองเลยครับ5-2 3-1ครับ
ตอนนั้นลองเราก็ เสียละ
ไปทำเขาแตกเยอะเลย
คิดว่าเสียละ
ใช่ปากด้วยครับจมูก
ก็ไปสอกเขาได้ตั้งแต่ยกสองแล้วนะ
ทำลูก
ยกสองครับผม
แต่ว่ายกสามอ่ะ
ยกห้าก็โดนตรงนี้แตก
อ๋อยกห้าเลย
ปากล่าง
ยกสี่ก็ตั้งสติเอาใหม่เลย
ขาดเลยยกเดียว
ยกเดียว
ได้พอ ยาฉีดได้เห็นยาฉีด
ฮะ
ยาออกฤทธิ์ครับ
อ๋อยาไว้อ๋อหมดยกสามมีคนมาอัดฉีดอ่ะ
ใช่ใช่ครับผม
เท่าไหร่
60,000ครับ 60,000
ฮะ อ๋อตอนนั้นบอก60,000ใช่ไหม
ใช่ ยาออกฤทธิ์ครับ
ก็เลยสู้แหลกเลย
ครับผม
อ๋อนี่ครับ
แล้วถ้าไม่มียาไปทำไงเนี่ยถ้าเกิดไม่มียา
ก็
ยังไม่รู้
เรื่อยๆยัง
ครับผม
เป็นมวยแทนด้วยวันนี้
ใช่ใช่ครับผม
มองว่าน้องเขาเป็นไงบ้าง
ก็น้องเขาก็แข็งแรงครับแต่มองดูแล้ว เขากลัวผม
อ๋อ
เพราะผมศอก
อ๋อออกศอกนะ
มีศอกลูกแรกจังหวะนั้นเขาเริ่มกลัวแล้ว
กระดูกเขายังไม่เท่าเราด้วยเปล่า
ใช่น่าจะใช่ครับ
เราต่อยมานานแล้ว
วันนี้สด
ครับ
ชื่อเดิมเสือก้าวนะขอชื่อจำอ่ะ
อาจจะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณ FC แฟนมวยจากทางศรีสะเกษครับก็ที่เป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณเสี่ยเอกปัตตานีและที่อัดฉีดครับแล้วก็ขอบคุณพ่อโชติแล้วก็ชลบุรีอาร์ตมีเดียครับพี่เบลที่สนับสนุนและให้ที่ซ้อมอยู่ครับผม
น้ำหนักนี้โอเค
โอเคครับผม
รอบหน้ามีเล็งไว้ไหมอยากเจอใคร
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ ป่าชุนเลยครับผม
ฝากอ้อนป๋าหน่อย
ก็ ช่วยดันผมด้วยนะครับผมตั้งใจแน่นอนครับกลับมาไฟนี้ครับผม
ขอบคุณ FC หน่อยลูก
ก็ขอบคุณ FC ครับที่ติดตามผม จะทำให้ดีเรื่อยๆครับ ฝากดูรอดูผลงานผมด้วยครับ
อยู่ที่เดียวกันเลยพวกจิ๋วเลย
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อวานเข้าป้าย
เมื่อวานก็
สุดยอดเลยพวกจิ๋วนะเนี่ยสุดยอดมีเดียนะ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับที่หลังเกม